ต้องต้องต้องกันกันก่อนครับมันเหมือนหลายหลายฝ่าย
อืม อ้าวอืมหลายคู่เหลือเกิน
เอาแล้วเนี่ยครับพอพอจะห้ามแล้วพอไม่อยู่กันก็กลายเป็นว่ามันจะมีอีก เนี่ยครับต้องต้องเบรกก่อนครับ
ครับ อ่ะ
เนี่ยในขณะที่กำลังเข้าไปบอลลูตุ้มกันธีราทรอยู่ที่บอลก็อยากจะเล่นแล้วครับ แต่ทางฝั่งของ ทีมงานแบงค็อกก็ไม่พอใจเหมือนกัน เนี่ยครับต้องดึงออกมาเพื่อให้กลับเข้าสู่เกมครับ อ่านะครับหยุดกันได้แล้ว
บุรีรัมย์นี่แพ้เกมล่าสุดคือแพ้
โย่และนี่คือเสียงจากหมาวัด จากที่เคยเป็นหมาจรจัดไม่รู้ว่าใครพาปล่อยในวัดจงตั้งใจฟังนะก่อนโดนทิ้งต้องวิ่งหนีก่อนถ้าถูกจับได้มึงโดนใส่ซอกก่อนจะสิ้นมึงดิ้นมาก่อนถ้ามึงไม่สิ้นมึงกลิ้งไปก่อนและนี่คือหมาวัดซาวของแท้พวกเราต้องนั่งเศร้าเวลาที่พระฉันข้าวบางตัวก็ควัดกันจนเช้า เพื่อนเพื่อนละของกูชอบกัดแม่งแข่งกันจัดแต่ผมไม่รับนะ